เสียงป๊อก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 เขาเจ้าตอกเจียเงินเจียคำเนาะ เจียเงินเจียคำแล้วก็ มีเสียงหอกระจายข่าวนำเนาะ กำลังสิไปตลาดนี่เตรียมรถออกมาแล้วถ้าน้องเมยโดนโดน อันนี้เฮือนของเฮาก็ประมาณนี้ล่ะ อันนี้ต้นบักลำไยเนาะ ต้นบักลำไย นี่ อ๋อเบิ่งทางนี้ เบิ่ง ว้ายเย็น เบิ่งหมอก เบิ่งหมอกข้างหลัง <laughs> ทางหลังบ้านบ่ได้ใส่ไมค์เด้อนี่ เสียงจากโทรศัพท์เลย เบิ่ง โอ้ อันนี้ก็อ้อมตะนางตะข่าย ไม่ขับรถเด้อ <laughs> ขับรถเด้อ <laughs> เฮามาฮอดตลาดแล้ว อ๋อโถปลา ปลานิล โอ้ใส่ปลาบ่ค่อยๆเบิ่งเหมยมะเขือ ซื้อได้มะเขือห้าพันกีบ <laughs> นี่อันนี้ก็ว่างามๆ เอาผักดอกนี่บ่ ผักดอกนี่ คือบ่เห็นอันแม่ค้าไปใส่แล้วบัดนี้ ผักดอกงามๆ <sighs> ย่างไปทางพี่เบิ่งก่อน บ่เห็นแม่ค้า <laughs> บ่ได้ใส่ไมค์เด้อเนาะเอาแต่กล้องสดเลย ป้ามะเขือบักหลายๆ อันนี้เจ้าขายเป็นกองโอ้ยทั้งพุ่นกับบักอะไร ซื้อผักดอกกัน <coughs> อ่าข้าวหลาม นี่ ผักกาด โลเท่าได้ก่อนนี่ ไปหาออก มาแบบฟ้าวๆรีบๆเพราะว่าจะไปอัน เวียก เนาะ เนี่ยไหม ผักดอกขายโลเท่าได้ก่อนนี่ สามพัน เข้ามาข้างในละ หาซื้ออันกะเพรา ซื้อกะเพรา สงสัยจะไม่มีละกะเพรา อือฮึ ตลาดใหญ่ บ่มีทางออกแล้วบัดนี้ เด้เมยมากอกเลย โอ้ ผัดกะเพราบ่มี บ่มีก็บ่ใส่เนาะ ตอนนี้ก็สายแล้ว เกือบแปดโมงแล้ว มีผักบุ้ง เอาผักบุ้งบ่
เอาเหี้ย
<laughs> เอาไปผัดกิน อืม กะเพราไม่มี เอาขนมไปกินบ่ เอาอยู่บ่ กล้วยทอด เอาแบบใด
อันยัง
หือ ถุงเท่าใดก่อน
สิบพัน
เออ
ปนยังต่อยวะ
มักตัวไหน
เอาสิบห้าป่ะ
เอาตัวใด
อืม
นี่เด้อันนี้เด้
ตัวใด อันนี้
เอา เอาเอา
อ๋อ สามอย่าง
โอ้เอาสามอย่าง
เอาสิบห้าพันมาดิ
อันสิบพันลูก
ถุงละสิบพัน
แม่น
เอาปนกันสิบห้าพัน สบายดี สบายดีน้องเมย สบายดีแด้
สบายดี
<laughs> มินตาสาวลาวค่ะ
น้องเหมยลูกมินตา
<laughs> อ้าวมื้อนี้คือเฒ่าแท้บัดนี้ ผมคือเป็นจั่งซี้ล่ะ เฮ้ย เป็นเฒ่าๆ <laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูหยัง หือ
เฮ็ดเมนูคือว่าเลย
เมนูคือมื้อวานเลยบ่ บักตุ๊ดติดใจว่าซั่นเดะ เมนู คั่วผักดอกใส่หมูคือเก่าเนาะ เมื่อกี้เราไปตลาดนี่ ซื้อได้มาหนึ่งกิโล กิโลละซาวพันกีบ ประมาณ เอ่อ จักบาทเนาะ เงินบาทก็ขึ้นมื้อนี้ <laughs> เมยจักบาท ถือจักบาท ยี่สิบพันเหรอ
น่าจะ
สามสิบเนาะ ฮอดบ่ สามสิบหรือว่ายี่สิบห้าบาทนี่ล่ะ <coughs> กิโลหนึ่ง บักหลายๆผักกาดดอกนะ อืม ได้ผักกาดดอกกิโลหนึ่ง แล้วก็ได้ผักสลัด ผักสลัดก็กิโลละสิบพัน สิบพันประมาณสิบบาทเนาะ ถูกถูกผักเนาะ ช่วงนี้เป็นผักที่ถูก เนาะ บ่แพง แพงแต่คนนี่แหละ <laughs> อ้า มื้อนี้เป็นทรงคือผมขาวๆงอกๆเนาะน้องเมย หึ <laughs> หลังจากที่เฮากินข้าวแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดธุระเนาะ ไปทำธุระมื้อนี้ <coughs> เมื่อวานนี้ไปยามน้องอยู่หลักสิบแปดบ่ได้ถ่ายคลิปดอก เพราะว่าเราไปค่ำเนาะ ไปค่ำประมาณสี่โมงเราออกจากบ้านเมื่อวานนี้ มื้อเช้าไปตลาดก็ได้ถ่ายน้อยๆนึงเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ใส่ไมค์เสียงอาจจะเบาแด่เนาะ ขนาดใส่ไมค์เสียงมันก็ยังเบาเนาะ เพราะว่าไมค์ตัวเดียวเนาะ เอาผักหอมมาใส่ หัวกระเทียม อืม คั่วได้ที่แล้ว นี่ หมูสามชั้นเอามาแต่เมืองไทยพู้นเดะ ยังอีกเหลืออยู่ยังบ่ทันเบิดเทื่อ กิน กินเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย <laughs> แต่ละมื้อ มื้อวานก็จ่าย มื้อนี้ก็จ่าย จ่ายทุกมื้อ จ่ายทุกมื้อเลย ฝีมือทำกับข้าวน้องเหมย แล้วก็มีเมนูหนึ่งคือผัดปลาหมึก ปลาหมึกกระดองเนาะ ใส่เลย อ่ะ ใส่เลย ใส่ แล้วก็ปรุงเครื่องบัดนี้ แบบสูตรเมื่อวานนี้เหมือนเดิมเนาะ กินยามใดก็แซ่บบ่เบื่อ เมื่อวานนี้กินจนบ่อยาก เอ่อ กินฮอดอิหยังเกาะ กุ้งซ้ำ ใส่น้ำมันหอย
ได้ปะ
พอละ พอแล้ว พอแล้ว
อะไร
เออ ใส่แป้งนัว แล้วก็เกลือนิดนึง ค่อยๆเด้ พอแล้ว เกลือนิดนึง ใส่หลายอย่ามันเค็ม โอเค คั่ว คั่วไปคั่วมาบัดนี้ <laughs> ไฟคือบ่แห้งซะน่ะ ฮะ ใส่ฟืนหน่อยบ่ แซ่บบ่น้อมื้อนี้ <laughs> อันนั้นใส่บ่ได้ ใส่ได้บ่ เอาฟืนให้ซะนะ ฟืนอยู่นี่ อะ เอา เดี๋ยวเรามาผัดปลาหมึกกระดอง บ่มีอันผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพราไม่มี มีแนวใดก็ใส่แนวนั้นแหละเนาะ เราก็ได้ นี่มะเขือ มะเขือห้าพัน ห้าพันสิบบาทเนาะ อันนี้นี่ปลาหมึกกระดอง เหลือสี่ตัว เอามาผัดเผ็ด อันนี้มะเขือ เตรียมไว้แล้ว อันนี้พี่เป็นพวกพริกแกงเนาะที่ซื้อมาจากเมืองไทย อันนี้เป็น เอ่อ พริกน้ำ น้ำขนมจีน อันนี้พริกแกงเขียวหวาน อันนี้พริกผัดเผ็ดเนาะ เฮาสิมาผัดอัน ปลาหมึกเนาะ แข็งหมดเลยนี่ แก่นหมดเลย อันนี้เอาไว้เฮ็ด อ่า แกงเขียวหวานเนาะ ขนมจีน อย่างละยี่สิบบาท เจ้านี่ซื้อกินแล้วไม่ผิดหวัง กินแล้วแซ่บตลอด <laughs> ซื้อทั้งหมดมาสามห่อ อย่างละยี่สิบ หกสิบบาท อันนี้เอาไว้เฮ็ดแกงเขียวหวานเนาะ มะเขือ สุกแล้วบ่ โอเค ตักออกบัดนี้ ตักใส่ถ้วยเอาก็ได้
จ้ะ
จานมันล้นเด้
โอเค
ใส่จานมันล้นเด้
ก็ได้
เออ ใส่จานมันล้น แซ่บคือมื้อวานบ่นี่
แซ่บ
แซ่บมั่นใจเนาะ
มั่นใจ
<laughs> มั่นใจว่าแซ่บเนาะ บัดนี้เฮ็ดผัดเผ็ดบัดนี้ จั่งซี้ล่ะ อยู่แบบนี้ล่ะ เรือนก็ได้ อันนี้หัวไก่ ใจก้องนะ <laughs> ใจก้องเขาต่อใจก้องอีน้องปังกันน่านะ <laughs> หัวไก่ <laughs> ตามินจาวไหมแซง เอาหม้อไปล้าง เบิ่งฟืนกะก้ากาฟืนน่ะ มองล่าง ตู้ซักผ้า นี่ปลาหมึกของเรา อึบ ตั้งไว้ลุ่มนี่ละ ใส่ปลาหมึกแล้ว ปลาหมึกกระดองสามตัว เมื่อวานเฮ็ดตำ ตำมี่เนาะ
หมดแล้วเหรอ
ตำมี่สู่กันกินเบิดแล้ว สุดท้ายแล้วนี่ มารอบหน้าจะค่อยได้กิน
อืม
<laughs> มารอบหน้าจะค่อยได้กินบัดนี้ เอามะเขือมาใส่เลย เอา ใส่มะเขือเลย ปลาหมึกอันนี้เราบ่ได้ใส่อันโดน อย่าเฮ็ดเหี่ยเด้อ เออ ฟืนกะกากาอันนี้เอาทิ่มแหละหัวนี่หัวกะหัวไก่นี่ หาซื้ออันผัด อ่าตะเภาบ่มี ก็เลยบ่ได้ใส่ใส่แต่ส่ำนี้ เอาเครื่องปรุงมาใส่ไหม ผงชูรส
ผงชูรส
ผงชูรสมีน้ำปลาบ่นะ อันนั้นขวดน้ำปลา จักหน่อยเอาน้ำปลามาเหยาะหน่อยนึง พอแล้ว
เยอะเกินไปเปล่า
บ่เยอะบ่เยอะใส่ไปเลย บ่เอาอันช้อนมาตักดิเทแบบนั้นมันก็เยอะแล้ว
น้ำปลาใส่ป่ะ
อืมซิดน้ำปลาหน่อยนึงบ่ต้องซิดหลายเด้มันเค็มกินบ่ได้เด้
พอละ
บ่ต้องใส่ดอกส่ำนั้นน่ะ เออพอแล้วจักหน่อยมาซิมเบิ่ง
ฮะบอกใส่ในนึงเลย อันนี้หน่อยในนึงนะ
ใส่หน่อยนึงเนาะหน่อยนึงก็หน่อยนึงเนาะ
แม่ แม่
เอาเครื่อง iPhone ถ่ายอันนี้นะ อันมันใส่ได้เอ่อตัวนี้มัน ได้แต่ไมค์ไมค์เดียว ตัวที่มันเสียบได้สองไมค์มันเสียบบ่ได้ เพราะว่าเคสโทรศัพท์มันหนาเกินไป รอแต่มะเขือสุก
แล้วก็ได้เลย
ได้แล้วอืม
โอ้ยผักหอมยิ่งใส่เลย
บ่มีหอมใส่ดิไปเบิ่งตู้เย็นมันก่อนดู
อ่ะ เออ
เบิ่งตู้เย็นก่อนมีมีหยังมาใส่ที่จริงมันใส่ผัดตะเภา นี่มันบ่มีหยังดิ เดี๋ยวไปเก็บผักแป้นอิหยังมาใส่ นี่ผัดตะเภามีต้นหนึ่งอ้ายเกือบพลาดเรา เนาะ บ่เห็น เมื่อวานนี้มาถ่ายคลิปบักอย่างดีก็บ่เห็นเสย อืม มีต้นหนึ่งงามๆ โอเคพอแล้ว น้ำใส่หน่อยนึงเด้อ
น้ำใส่หน่อยนึง
แม่น มันแห้งน้ำใส่หน่อยนึง
ใส่เลยป่ะ
เออใส่เลย ใส่ตอนนี้ล่ะ เออใส่เลยใส่เบิดเลย เออ พอดีละ นี่ ผัดกะเพราอ่ะ เกือบพลาดแล้วเฮา เฮ็ดมาหยังออกกำลังกายบ่นะ
ผักหอมมัน
ใส่กะเพราใส่กะเพรากะเพรายุบแล้วก็สุกแล้วเนาะ แต่ว่าเรากินกับข้าวเหนียวเด้มื้อนี้เราบ่ได้เลือกว่า อันผัดหยังอันนั้นอันนี้กินกับข้าวนั่นข้าวนี่กินได้เบิดทุกแนว <laughs> ขอแต่อย่าเบื่อ เมยซิมแล้วบ่ ได้ซิมแล้วไป
ชิมแล้ว
แซ่บบ่
อือฮึ
เอา ซิมแล้วเราบ่ฮู้ ซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งว่ามันมันอ่าพอดีแล้วไปเกลืออีหยัง เอ้าลูกหั่นแหละซิมน่ะ
อ๋อไม่อยากซิม
เอ้า ตอนสุกอันผัดกะเพรายุบแล้วก็ได้แล้วอีกหน่อยหนึง สุกแล้วเบิ่งหน้าตา มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อเมนูของเฮา นี่ กินกับข้าวเหนียว
อยาก ให้ต้องกินพร้อมกัน
กินกับหยัง เมนู ฮะ เมนูอันติบข้าวบังหมดแล้ว <laughs> ผู้ใดเป็นคนหุงข้าวชี้มือขึ้น <laughs> ผู้ใดเป็นคนกิน อันนี้ <laughs> พอเฮ็ดอยู่พอเฮ็ดอยู่ <laughs> อ่อนอยู่เนาะข้าวนี่ กินกับข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวข้าวกำ แซ่บบ่สุด
Yeah.
อยู่บ้านได้กินข้าวเหนียวบ่
ได้ไปซื้อ
ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่บ่ได้หนึ่งแบบนี้ มื้อนี้เดี๋ยวได้ซื้ออยู่บ่ หนึ่งเอา <laughs> ข้าวกำซื้อมากิโล เท่าใดเนาะห้า ซาวห้าพัน ถึกเท่าใดสามสิบบาท แซ่บเนาะน้องเมย น้องเมยเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่เด้ <laughs> อืม เนี่ย เอาไปนึ่งอยู่บ่ข้าวข้าวเหนียวซื้อให้
บ่มีบันหนึ่ง
อ๋อบ่มีบ่อนนึ่ง โอ้ย
หมดข้าวก็บ่มี
ฮอดข้าวก็บ่มี แสดงว่าอยากกินเอาไปซื้อเอา
อืม
เอา บ่กินอัน สามชั้น รุดกินอยู่บ่ แซ่บบ่
กินเยอะ
มันบ่ได้อ้วนนะ
อืม
มันก็แซ่บอยู่ มะเขือก็แซ่บ มะเขือเจ้าพระยา หวานหวาน เกือบบ่มีตะเภาใส่เมื่อกี้น่ะ
ยางจ้าองกัน เอาองนะ องก็หนึ่ง
องก็
อืม เออ
เอาภาษาชนเผ่าแล้วบัดนี้ จ้อแจจ้อแจแล้ว
แต่ว่าแซ่บจนว่าภาษาบ้านเกิด
<laughs> <laughs> เจ้าเข้าเด้อ เป็นหยังตุด พักแล่นหนีบ่ <laughs> พักแล่นหนี โอ้ข้าวเหนียวแซ่บกับข้าวก็แซ่บ น้องเหมยเฮ็ดกับข้าวแซ่บบัดนี้ข้าวเหนียวก็สิเบิดกล่องบัดนี้
เบิดแอป
หมดแอปหมดติ๊บ มื้ออื่นกินอีกอยู่บ่ข้าวเหนียว ไอ้มื้อนี้กินได้อยู่บ่กินซุมื้อ ฮะ ไอ้มื้อกินได้อยู่บ่กินซุมื้อ
นี่มีข้าวเจ้า
โดนๆกินเทื่อนึงเนาะ สองสามมื้อจั่งกินอีกเทื่อนึงเนาะ กินจนสิอิ่มแล้วเอาบ่วง <laughs> กินจนสิอิ่มแล้วเอาบ่วงแล้วบัดนี้ ผัดกะเพราหมูก็แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็ฟังเสียงยำนี่ก็รู้แล้วล่ะเนาะ อืม เหลือแต่เฮาบัดนี้ตุ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อเหลือแต่สองแม่ลูกนี่แหละ <laughs> บ๊ายบาย สบายดี
สบายดี